สำหรับคลิปนี้นะคะน้องอิ๋วก็ยังอยู่ที่อบอุ่นฟาร์มฟาร์มของครูชาติวัวงามค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเราจะพาไปชมวัวพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งของครูชาติ ซึ่งเรียกได้ว่า หู หัว แล้วก็ลำตัวทุกอย่างเป็นพิมพ์นิยมค่ะสำหรับวัวตัวนั้นจะเป็นตัวไหน เดี๋ยวไปชมกันค่ะครูชาติสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องอิ๋วครับ
โอ้โห และที่สำคัญนะคะ ความเชื่องนี่คือเชื่องมากๆครูชาติคะอยากจะให้นำเสนอจุดเด่นแล้วก็ความสวยงามของวัวตัวนี้หน่อยค่ะ
ขออนุญาตก่อนที่จะพูดถึงตรงนั้นขออนุญาตบอกเทือกเขาเหล่ากอก่อนนะครับ
อ่ะโอเคค่ะ
ว่าตัวนี้เขาเป็นลูกเต้าเราใครนะครับตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับชื่อเขาคือ โฟกัสนะครับโฟกัสเป็นลูกของ พ่อมาริโอนะครับกับแม่มิสแกรนนะครับแกรนแชมป์วัวดำนั่นเองครับน้องอิ๋วครับ
ค่ะ อืม
ก็สำหรับโฟกัสนะครับก็ตอนนี้อายุน่าจะสองขวบนะครับสองขวบเต็มนะครับ
สองปี
กำลังที่จะรีดน้ำนะครับสำหรับจุดเด่นของโฟกัสก็คือกระบาลนะครับ
ค่ะ อันนี้แน่นอนมาก
เป็นวัวที่โอ้โหกระบาลนี่สุดยอดมากนะครับ
ๆ ค่ะ
เนื่องจากว่ามิสแกรนนะครับแม่ของเขาเป็นวัวที่ เก่งมากนะครับในเรื่องของหัวกระบาลนะครับ
ค่ะ
และก็ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของโฟกัสนะครับก็คือทรงหูนะครับใบหูเขานะครับเป็น ใบกว้างมากนะครับยาวหยิกหยักนะครับเข้ารูปเข้าทรงกำแบก้อยตามสูตรของ เอกลักษณ์วัวงามกันเลยทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆว่าหูเนี่ยคือยาว ยาวกว่าแขกว่าแขนหนูอีกอ่ะ เออ คือสวยมากๆนะคะ ลำตัวสีสีนี้เรียกว่าสีอะไรนะสี
สีนี้ สีนี้เรียกว่าสีอะไรจริงๆแล้วเนี่ยโฟกัสเนี่ยแม่เขาเป็นสีดำพ่อเขาเป็นสีแดงแต่ว่าเขาเอาโผล่ออกมาถึงบอกเลยว่าทำสีดำนี่ทำยากมากนะครับทำสีดำทำยากมากโผล่ออกมานะครับเป็นสีนี้ก็คืออ่ามี
ค่ะ อืม ค่ะ
บางคนก็จะเรียกว่าสีลูกตาลนะครับสี กระต่ายหม้อก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับดำกับเหลืองกับขาวปนกันนะครับ
ค่ะ แล้วเราทำยังไงเขาถึงเชื่องได้ขนาดนี้อะคะ
ทำยังไงถึงเชื่องได้ขนาดนี้ก็ การเอาใจใส่นะครับเล่นกับเขาทุกวันนะครับให้ความเป็นมิตรกับเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
กินอาหารก็อยู่ด้วยก็มีพูดคุยนะครับประมาณนั้น
คือเขาไม่ผิดกลิ่นเลยอะค่ะ
ไม่ผิดกลิ่นครับใครใครก็มาได้ครับสำหรับ
คือตอนแรกหนูก็ไม่กล้าที่จะเข้าใกล้เขานะ
<laughs>
<laughs> ผู้ชาติเดินหนียังแบบว่าสามารถจับได้เลยนะคะ โอ้กระทู้ขาก็สวยนะคะ
สวยครับตัวนี้เป็นเป็นวัวที่สำคัญไปกว่าอื่นๆนะครับน้องอิ๋วดูครับเนี่ยอันนี้คืออะไร
คือ
เนื้อหนังมังสาล้วนๆนะครับอันนี้โอ้โหในเรื่องของ เนื้อหนังมังสาต้องยกให้เขานะครับ
ใช่ค่ะเป็นเป็น
เป็นเจ้าเนื้อนะครับเป็นเจ้าเนื้อ
เป็นวัวเจ้าเนื้อมาก
เป็น เนื้อหนังบามั่นกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าหูหัวนี่อินดูบาซินนะครับ
หนูว่ากระบาลเขาน่าจะขึ้นได้อีกนะคะ
ขึ้นได้อีกครับขึ้นได้อีก
เพราะว่าเนี่ย ทางเขาเขาแทงขึ้น กระบาลก็จะแบบยกขึ้นอีก กลมเป็นลูกบอลเชียว นะคะ มีมีเอ่อมีคนแบบ อยากได้ไปพัฒนาบ้างไหมคะตัวนี้
ก็ก็มีครับก็มีคนอยากได้ไปพัฒนาแต่ถามว่าด้วยระยะเวลาด้วยความตั้งใจของตัวผมเองที่ปั้นวัวสวยงามนะครับก็ถามว่า
ค่ะ
ราคาที่ที่ ที่ให้มาก็มากไหมก็มากมากโขนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเออเราอยากจะเห็นเขาพัฒนาไปมากกว่านี้อีกนะครับก็ก็คืออ่าเราจะขออ่า
ค่ะ อืม
ให้เป็นน้ำเชื้อไปละกันนะครับอันนี้คือตั้งใจว่าสักครั้งหนึ่งของชีวิตนะครับครูชาติอยากจะมีวัวที่สวยงามตามสไตล์ของตัวเองที่ตั้งใจเอาไว้นะครับก็
ค่ะ
ตั้งใจว่าจะ ปั้นตัวนี้ให้เป็นวัวผลิตน้ำเชื้อนะครับ
ค่ะ
จำหน่ายให้เกษตรกรนะครับ
แล้วแล้วครูชาติตั้งใจว่าจะจำหน่ายน้ำเชื้อในราคาเท่าไหร่คะ
ก็ ที่จริงที่ตั้งใจเอาไว้ ผมชอบ ผมชอบเลขแปดครับน้องอิ๋ว
อื
ตัวนี้ตั้งใจว่าจะเริ่มต้นที่หลอดละแปดร้อยนะครับ
ม ค่ะ
หลอดละแปดร้อย
โอเคค่ะ ให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ที่ Facebook ใช่ไหมคะ
ที่ Facebook ครับครูชาติวัวงามนะครับ
ค่ะ หรือเบอร์โทรค่ะ
ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด สาม เก้า สาม สาม แปด ครับ
ครูชาติคะอยากจะให้ครูชาติฝากเจ้าโฟกัสให้แก่เกษตรกรเอ่อที่รับชมอยู่ตอนนี้หน่อยค่ะ
ครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่รักและก็ชื่นชอบในอินดูบาซินนะครับหรืออยากจะพัฒนานะครับผมเชื่อว่าโฟกัสนะครับสามารถที่จะตอบโจทย์ตรงนั้นให้กับพี่น้องได้อย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าจุดเด่นของเขาคือ เนื้อหนังมังสามาแน่ๆ
ค่ะ
หัวที่ กลมนะครับและก็หูที่ยาวไม่ใช่ยาวธรรมดาเป็นเป็นยาวหยิกนะครับเข้าทรงเป็นอย่างดีครับ
อืม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สิบเอ็ด HIGH-LOW Production ต้องขอขอบคุณครูชาติมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ได้เข้าคอกลูก อ่ะ เข้าเองเลย
ไปได้ไป